ที่บอกว่าต้นไหนที่มีลูก
ค่ะ
นะครับ แล้วก่อนตัดเนี่ยสัก15วัน ทำไมอันนี้อธิบายเพื่อให้ทำความเข้าใจไปด้วยเนาะเพราะถ้าจำอย่างเดียวเราไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไง
อ่า
คือปกติถ้าช่วงทำใบเนี่ยเขาจะคายน้ำทางใบอย่างเดียวครับแม่
เอา
แล้วคายน้ำมันเกิดอะไรขึ้นพอคายน้ำปุ๊บมันถึงจะดูดน้ำใต้ดินไป
เอา
มันถึงจะดูดปุ๋ยขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ แต่ตอนมีลูกเนี่ยเขาจะคายน้ำที่ลูกด้วย
เอาโอ้
คายน้ำที่ลูกด้วยก็หมายความว่าณตอนเนี้ยเขาดูดน้ำคายน้ำทางใบคายน้ำทางลูกเขาก็ดูดปุ๋ยขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่า เอา
แต่พอตัดลูกชุบ การคายน้ำมันเปลี่ยนแบบเร็วเปลี่ยนแบบฉับพลัน
เอา
เหมือนแม่เคยกินน้ำได้เต็มที่เป็นแก้วเลยมันเหลือแค่ครึ่งแก้ว
ค่ะ เอา
ช่วงนั้นน่ะหลายๆสวนนะที่เขาดูแลไม่ทันพอตัดลูกปุ๊บแม่สังเกตนะที่เขาไว้เยอะๆ ตัดปุ๊บแล้วตายเลยเจอไหม
โอ้เออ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 
เนี่ย ถ้าเจอใครเนี่ยต้องบอกเทคนิคเขาเลยว่าเนี่ยเนื่องจากหนึ่งคือใบก็ไม่สมบูรณ์ด้วยใบก็น้อยด้วยแล้วลูกก็เยอะ
ค่ะ อ่าอ่า เยอะ
ตัดปุ๊บการคายน้ำเปลี่ยนฉับพลันดูดน้ำขึ้นไม่ได้
เอาเออ
เพราะฉะนั้นหลายสวนที่เขาตัดแล้วมายืนตายเลย
แล้วต้นตายอ่ะมีใช่ใช่มี
แต่เนี่ยเราได้จากสวนอย่างทางตราดเนี่ยเขาจะรู้เขาแบ่งปันเทคนิคเลยว่าก่อนตัด15วัน
เอา
แต่ใช้เคมีไม่ได้นะถ้าเคมีเนี่ยมันจะคืนสี
ค่ะ เอา
คืนสีหมายความว่าเนี่ยลูกมันเข้าเหลืองแล้ว แต่พอใส่เคมีมันเหมือนขยายต่อมันกลายเป็นคืนสี
เอา ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนตัด15วันเขาก็จะใส่พวกอินทรีย์หรือเป็นอินทรีย์เคมี
เออ
นะครับแล้วพอใส่ไปปุ๊บรอบทุเรียนในการดูดอาหารเนี่ยมันจะ15วัน
เอา
มันจะดูดขึ้นไปก่อนพอตัดปุ๊บมันเลยไม่มีปัญหา
เอา
อาหารมันก็เลยได้แล้วใบชุดแรกเราก็จะเร็ว
เอา
อันนี้ก็คือแนะนำไว้ก่อนว่าถ้าเป็นอินทรีย์เคมีแต่จริงๆของแม่สมบูรณ์มากจะใส่หลังก่อนตัดสัก5วัน10วันยังได้เลย
เลย
แต่ส่วนอื่นที่เขาโทรมๆเนี่ยเขาต้องนับเลย15วันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนัดตัดวันที่10ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ก็ใส่ไว้ได้เลยครับ
เอาใส่ได้เลยเนี่ย
ใส่ไว้ได้เลย ยิ่งต้นมีลูกเนี่ยต้องใส่ไว้เลยแต่ต้นไม่มีลูกไม่เป็นไรเพราะว่าต้นไม่มีลูกเนี่ยใส่ไว้ครึ่งเดือนมันยังอยู่ครับ
เออ
แต่ต้นมีลูกเนี่ยมันกิน
เออ
<laughs>
กินกินเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
เขาต้องการกินไปเลี้ยงลูกเขา
เนี่ยก็เลย จะได้ทำโน้ตตรงนี้ไว้ว่าเพจเกษตรตรงแปดแล้ว YouTube เกษตรตรงแปดเนี่ยจะให้ความรู้ตรงนี้ไว้ว่าเราจะได้เอามาดูย้อนหลังได้
ค่ะ
ว่าปีหน้าตั้งต้นใหม่
ค่ะ ตั้ง
ทำใบ
ต้นไม้
แล้วพอใส่ก่อน15วันดูดไปแล้วพอตัดเสร็จใบแรกเราได้เร็ว
เอา
ไม่เหมือนสวนอื่นสวนอื่นแม่ลองนับดูนะสมมติว่าเราตัดวันที่10เหมือนกัน สวนอื่นเนี่ยกว่าจะแต่งกิ่งเสร็จกว่าจะดูดขึ้นไปรออีก15วันก็กลายเป็นปลายเดือนไปแล้วแต่ของเราก่อนตัดปุ๊บแล้วเราใส่อาหารไปเท่ากับว่ามันดูดขึ้นไปใบชุดแรกเราจะได้เร็ว
อืม
ได้ใบ
ของประวินน่ะใบยังสู่ที่นี่เลย
จริงๆไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดกับไม่ได้ใช้ตัวอื่นเหมือนเราอ่ะ
ก็ผ่าน เขา เขาเอาอีนี่ก็มากไอ้ปุ๋ยไอ้นี่
ครับ ครับ